สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะพาไปเที่ยวที่ ผาหำหดนะครับภูหยวกก็ผมเนี่ยไปร่วมงานกับทางตีเพชรมานะครับ เมื่อวานนะที่เขาใหญ่นะครับ ก็เป็นงาน Unlock the Master Spirit นะครับ หลังจากที่ไปร่วมงานเสร็จแล้วนะครับ เราก็หาที่เที่ยว ก็นึกถึงที่ภูหยวกเนี่ยแหละครับสำหรับเพื่อนๆที่หาเส้นทางออฟโรดจังหวัดชัยภูมินะครับ ก็แนะนำเลยที่ผาหำหดภูหยวกเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่วิวสวยเส้นทางสวยแล้วก็สามารถกางเต็นท์ได้ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่หาเส้นทางออฟโรดใหม่ๆนะครับผมก็แนะนำที่นี่เลยผาหำหดภูหยวกจังหวัดชัยภูมินะครับก็เป็นอีกที่ที่ไม่ควรพลาดนะครับถึงแม้ว่าวันที่ผมไปเนี่ยมันจะเป็นช่วงฤดูหนาวแล้วนะครับลมหนาวมาแล้วก็ฝนเนี่ยทิ้งช่วงไม่ตกมานานแล้วนะครับทำให้เส้นทางเนี่ยค่อนข้างจะแห้งแล้วก็ฝุ่นเนี่ยหนามากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นช่วงฤดูฝนเนี่ยที่เนี่ยเส้นทางจะสวยงามนะครับความชุ่มชื้นจะเยอะแล้วก็บริเวณด้านบนเนี่ยถือว่าเป็นจุดกางเต็นท์สายออฟโรดที่ผมชอบอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยนะครับเพราะว่าด้านบนเนี่ยเราจะไปกางเต็นท์ริมหน้าผาแล้วก็ชมวิวที่ค่อนข้างจะสวยนะครับบางครั้งเนี่ยเราอาจจะได้เจอทะเลหมอกด้วยก็ไว้เป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆชาวออฟโรดเนี่ยได้เดินทางไปนะครับ สำหรับการเดินทางไปที่ผาหำหดจังหวัดชัยภูมินะครับก็ระวังอย่าเดินทางไปผิดที่นะครับเพราะว่าที่ชัยภูมิเนี่ยมีผาหำหดอยู่ทั้งหมด2ที่นะครับจุดแรกนะครับอยู่ที่ทุ่งดอกกระเจียวจุดที่2ที่เราจะเดินทางไปกันนะครับอยู่ที่ภูหยวก สำหรับการเดินทางไปที่ภูหยวกผาหำหดนะครับถ้าเกิดว่าเราตาม Google Map เนี่ยก็อาจจะไปไม่ถึงนะครับเพราะว่าเส้นทางที่เขาปักไว้อะไรเนี่ยมันค่อนข้างจะงงแล้วก็สามารถหลงทางได้นะครับจุดที่น่าสนใจที่เราจะผ่านเพื่อเดินทางไปที่ภูหยวกเนี่ยก็จะมี หม่ำนะครับเป็นของขึ้นชื่อก็จะมีร้านแม่น้อยนะครับที่เราจะผ่านเนี่ยเพื่อนๆสามารถอุดหนุนแล้วก็ซื้อหม่ำขึ้นไปทำกินข้างบนได้นะครับตอนนี้ผมแนะนำครั้งที่แล้วที่ผมไปเนี่ยผมก็ซื้อไป ทำกินอยู่ข้างบนเนาะอร่อยมากครับ มาถึงเรื่องของเส้นทางนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะไปจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์หมุดด้านล่างไว้ให้นะครับเพื่อนๆสามารถกดแล้วก็ตามไปที่หมุดหมายนี้ได้เลยนะครับแต่หมุดเนี้ยนะครับมันจะไม่ถึงที่ผาหำหดนะครับเพราะว่ามันจะสุดในแผนที่ของ Google Map แล้วเราก็คำทางอีกนิดนึงนะครับผมจะขอแบ่งเส้นทางที่ขึ้นผาหำหดเนี่ยเป็น2ส่วนนั่นก็คือส่วนจากที่หมู่บ้านตาดภูทองนะครับไปจนถึงหมุดที่ผมปักไว้เนี่ยมันก็จะเป็นเส้นทางที่เป็นไร่เป็นสวนของชาวบ้านนะครับตรงนี้เราไม่น่าจะหลงนะครับตาม Google Map ไปได้แต่จากปลายทางจากจุดที่ผมปักหมุดเนี่ยไปถึงจุดที่เป็นริมหน้าผาเนี่ยตรงนี้มันจะมีลักษณะเส้นทางเนี่ยขึ้นไปเป็นป่านิดนึงละแล้วด้านบนเนี่ยก็จะเป็นลานที่เขาปลูกมันหรืออะไรกันนะครับ ทางไม่ได้ยากนะครับสามารถสอบถามเส้นทางกับชาวบ้านได้เพราะว่ามีชาวบ้านเนี่ยเขาทำไร่ทำมันอยู่ นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปเนี่ยก็ลองวิ่งตามไปดูได้นะครับ ไปสำรวจเส้นทางหน่อยครับไม่ได้มาเส้นทางนี้นาน ดูทางของเราดิ เป็นทาง แต่มันน่าจะเป็นทางแหละนะ อันนี้หญ้าสูงท่วมหัวแล้ว ไปตามนี้ตามนี้ อันนี้นะครับโอ้นี่มันเป็นทางมันเป็นทาง อาจจะรกนิดนึง นะ นี่ครับ เป็นทางไปเรื่อยๆนะ น่าจะคำได้แหละแต่ไปขับไปดูเรื่อยๆไป ดูทางนี้ <laughs> แล้วก็ดุ่มๆไปแล้วกันนะ
ดูทาง ครั้งที่แล้วนี่แบบโล่งเลยนะ
น่าจะไม่มีคนวิ่ง
น่าจะสักพักใหญ่ๆแล้วอะ
น่า <laughs> จะเป็นปี
เพราะว่านี่เพิ่งหมดหน้าฝนเองนะ
แต่คงไม่มีคนมาวิ่งหรอกมั้งเส้นนี้
แต่มันเป็นวิ่งมันเป็นเส้น ทำไร่ของชาวบ้านใช่หรอ
แต่เขาก็คงไม่ได้มาทางนี้หรอกเขาก็ไปทางอื่นไงทางเข้าไร่ ดูดิ
ดูได้ไกลรถไถไปเรียบร้อย ไม่ใช่ไอ้ต้นอะไรนะ โอ้ไม่มีอะไรทางมันแห้งละ
แห้งใช่ ลงมาดูทางเฉยๆครับ โห
ดูทาง
แห้ง น่าจะง่ายเลย
ไปยาวๆ
ใช่ไหม เย้ถึงแล้วครับ ผาหำหด
ผาหำหดแต่ว่าอากาศเป็นยังไง
อากาศดีมาก
แดดอากาศดีอยู่นะแต่ว่าแดด ค่อนข้างร้อน
มีสัญญาณด้วยนะ
อยู่ประมาณ 24-25 องศา นี่คือวิวด้านล่างเมืองชัยภูมิ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ผาหำหดแล้วนะครับ ก็มาแวะพักใต้ต้นไม้ เดี๋ยวรอแดดร่มลมตกนิดนึงเดี๋ยวเราจะไปกางเต็นท์กันนะครับตอนนี้ก็พอมีเวลานะครับ เดี๋ยวจะพาไปชม รีวิวเต็นท์กับตัวฝาปิดกระบะท้ายของผมหน่อย พอดีมีคนถามเข้ามาเยอะนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทาง Mountain Top ด้วยนะ เขาเป็นสปอนเซอร์ให้คลิปเราด้วย ไหนๆก็เป็นสปอนเซอร์แล้ว แล้วก็มีคนถามมาแล้วนะครับ ผมขอมารีวิวเลยแล้วกันนะ ว่าไอการที่เราใช้งานประเภทเนี้ยสไตล์เนี้ยมันมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไง แล้วก็ทำไมผมถึงเลือก Mountain Top มาประจำการที่รถของเรานะครับ ไปดูกันไปสาเหตุนะครับที่ผมเลือกใช้ของ Mountain Top เนี่ยเพราะว่าเราเนี่ยไปลุยบ่อย แล้วก็ก่อนหน้านี้ สัมภาระเราอ่ะเวลาที่เราไปลุยเยอะๆเนี่ยมันเลอะนะครับ แล้วก็ ทั้งฝนทั้งฝุ่นแล้วก็โคลนเนี่ยคือเต็มไปหมดเลย ผมก็เลยตัดสินใจว่าเราใช้ฝาปิดกระบะท้ายดีกว่านะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราใช้เต็นท์หลังคาด้วย เมื่อก่อนเนี่ยผมจะวางเต็นท์อยู่ด้านบนนะ แล้วพอเรามาติดฝาปิดกระบะท้ายนะครับของ Mountain Top เนี่ยเขาก็จะมีคานด้วย ทีเนี้ยพอมีคานที่วางกับฝาปิดกระบะท้ายได้เนี่ยมันลงตัวพอดี ผมก็เลยเลือกใช้ชุดนี้แหละ แล้วก็คานของ Mountain Top นะครับ ก็จะมีลักษณะที่ สองแบบนะครับสำหรับรุ่นที่มี sport bar เนี่ย เขาก็จะมีคานอีกรุ่นหนึ่งแต่ของผมเนี่ยยังใช้รุ่นเก่าอยู่แต่ว่ามันใช้งานได้นะแต่เราอาจจะต้องแปลงนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคานสำหรับ sport bar ตรงรุ่นเนี่ยก็ไม่ต้องแปลงนะสามารถติดตั้งตัวเต็นท์หลังคาเนี่ยแล้วก็วางสัมภาระได้เลย อันนี้จะเป็นชุดที่ผมค่อนข้างจะตอบโจทย์นะครับ แล้วก็ใช้มาอย่างยาวนานนะครับ ตอนนี้เราใช้ของ Mountain Top มาเนี่ยน่าจะปีกว่าแล้วนะ รู้สึกว่าโอเค happy แล้วผมก็จะไม่ขยับแล้วนะครับ ก็จะใช้ชุดนี้ไปเลย อีกจุดหนึ่งนะครับ วันนี้วันที่เรามาเที่ยวเนี่ยก็เข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว แล้วก็เป็นช่วงที่ ฝนเนี่ยทิ้งช่วงมานานนะครับ เส้นทางที่เราไปลุยต่างๆเนี่ยฝุ่นก็จะเยอะมากนะ ตัวเนี้ย พอใช้ไปแล้วเนี่ยครับมันป้องกันฝุ่นภายในเนี่ยได้เกือบทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าข้อเสียของตัว รถกระบะน่ะเวลาที่มันปิดด้านบนเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝุ่นที่จะเข้าอย่างเดียวก็คือบริเวณด้านใต้นะครับ แต่อันเนี้ยเราก็ไปหาทางปิดเอาเนาะมันจะช่วยลดฝุ่นที่เข้าไปข้างในอีกนะครับ อันนี้เป็นเหมือนกันทุกรุ่นนะครับ เพราะว่า รถกระบะเนี่ยมันก็จะมีช่องว่างตรงตัวระหว่างฝาปิดกระบะข้างล่างนะครับ กับตัวกระบะของรถนะครับ อย่างตัวนี้อันนี้ผมยังไม่ได้เปิดเลยนะ เพราะเมื่อกี้ถ้าเห็นฟุตนะครับ ที่เราลุยมา คือฝุ่นค่อนข้างจะเยอะแล้วก็หนามาก เดี๋ยวเราจะลองเปิดให้ดูนะครับ ว่าข้างในเนี่ยมันเลอะขนาดไหนไป โอ้เป็นไงครับ ข้างใน <laughs> เรียกว่ามันมีเข้าบ้างนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ มันก็จะเข้าจากบริเวณด้านล่างเนี้ย นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าโดยรวมข้างในเนี่ยสัมภาระเราต่างๆเนี่ยก็ยังจะ สะอาดอยู่ ถือว่าฝุ่นน้อยนะ คือถ้าไม่มีเนี่ยเรียกว่า เยอะกว่านี้มากเลย ก็นี่แหละครับที่ผมเลือกใช้ฝาปิดกระบะท้ายนะครับ มาลุยเนี่ยมันกันได้ทั้งฝุ่นแล้วก็น้ำนะครับ อย่างที่บอกว่าฝุ่นเนี่ยอาจจะกันได้ไม่ 100% นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้หาอะไรปิด แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมรู้ตัวว่าที่ที่เราไปฝุ่นเยอะๆเนี่ย บางทีผมก็จะหาผ้าชุบน้ำมาปิดตรงนี้ ถ้ามีผ้าชุบน้ำปิดตรงนี้ก็กันได้ 100% ฝุ่นไม่เข้าเลยนะครับ นี่ก็ช่วย save เรื่อง ความเลอะเนาะของสัมภาระได้ค่อนข้างดี ในส่วนของคานนะครับที่ผมใช้วางเต็นท์เนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับ มันจะมีทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ รุ่นที่จะต้อง ตัด สำหรับคนที่ใช้ sport bar นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่อยากจะตัดนะ ไม่อยากจะแปลงเนี่ย มันก็จะมีรุ่นที่ตรงรุ่นกว่า อันนี้เขาเพิ่งออกมาใหม่ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองไปสอบถามที่เพจของ Mountain Top ได้นะครับ ส่วน เพื่อนๆจะเห็นว่าผมใช้คานทั้งหมด3เส้นนะครับ คือเขาขายเป็นคู่นะ เขาขายเป็นคู่ อันนี้ผมซื้อมา2คู่ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยแบ่งขายไปกับให้เพื่อนสมาชิกใช้ไปนะครับ ทำไมผมถึงใช้3เส้นนะครับ เพราะว่าอยากจะกระจาย การรับน้ำหนักทั้งหมดนะครับ ถามว่า2เส้นเนี่ย1คู่เนี่ยมันอยู่ไหม ก็เคยเอาไปลุยแล้วใช้งานได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ทีเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราไปลุยหนักๆกระแทกเยอะๆอะไรเงี้ย ผมเกรงว่ามันจะ เอาไม่อยู่อะไรเงี้ย แต่วันนั้นที่ไปอ่ะมันอยู่นะ แต่อันนี้เราเอาแบบ safe ไว้ก่อนนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ผมใช้ตัวฝาปิดกระบะท้ายใส่ของไป บางทีของมันสูงหรือว่าใส่ไม่หมดอะไรอย่างเงี้ย เราก็มีอีกตัวเลือกหนึ่งก็คือเอาสัมภาระเนี่ยขึ้นไปเทิร์นวางข้างบน ได้นะครับ อีก3กล่องสบายๆเลย เรียกได้ว่า ตอบโจทย์ทุกฟังก์ชัน คือถ้าเกิดว่าขนของเยอะจริงๆ เราก็ทำสูงขึ้นได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดขนของน้อยเราก็ใส่ไปในนี้ทั้งหมดเลย มันค่อนข้างจะอเนกประสงค์นะครับ หลากหลายฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยคือครบหมด ไม่ว่าจะของน้อยของมาก ของจะต้องเปียกได้ไหมหรือว่ากันฝุ่นไหมอะไรเนี่ย เรียกได้ว่าเราเลือกได้ตามความเหมาะสมของเรานะครับ อันนี้ก็อย่างที่บอกว่าลงตัวสำหรับผมมากอ่ะเดี๋ยวรอเย็นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกางเต็นท์นะครับ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่าเวลากางเต็นท์มาแล้วนะครับ การขึ้นลงเต็นท์ลักษณะเนี้ยมันง่ายยังไงนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมากางเต็นท์กันดีกว่านะครับ เพราะว่า จะให้ดูนะครับ ว่าคนที่ใช้ เต็นท์ที่มันต่ำเนี่ยมันก็จะกางง่ายเก็บง่ายนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราติดฝาปิดกระบะท้ายไปแล้วนะครับ แล้วก็ใช้คานเนี่ย ความสูงของเต็นท์นะครับ มันก็จะไม่เกินหัวเก๋งใช่ไหม เวลาเราขับรถอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็จะค่อนข้างจะประหยัดน้ำมันไม่ต้านลมนะครับ ไม่กินน้ำมันนะครับ ไปเดี๋ยวตอนนี้เย็นแล้วครับ ไปกางเต็นท์กันดีกว่า นะครับ เห็นไหมผมว่ามีตัวรัดของไว้อีกชุดหนึ่งนะ เผื่อว่าสัมภาระเราเยอะนะครับ ก็มาวางบนนี้ได้เลย ผมใช้เต็นท์ อันนี้เขาเรียกหลังอ่อนนะ อ่อนกึ่งแข็งครับ สามารถวางของได้ ก็จะสะดวก ไม่ได้กางเต็นท์ นานแล้วเหมือนกัน ว่าช่วง ก่อนหน้านี้จะเป็นฤดูฝน เป็นฤดูฝนก็ นอนรีสอร์ทอย่างเดียวนานๆนอนเต็นท์ที กางง่ายเก็บง่ายครับเพราะว่ามันเตี้ย เยอะมาก โอ้ย ติดต้นไม้ แล้วครับเป็นไงแป๊บเดียวนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับสำหรับ การที่เราเซต เต็นท์นะครับให้มันเตี้ยแล้วเราก็จะ กางเต็นท์ค่อนข้างง่ายนะครับ อย่างที่บอกนะอันนี้ที่ผมใช้มานานแล้วล่ะ ก็เลยรู้เลยว่าอันนี้แหละมันตอบโจทย์เรานะครับ นี่ แต่ว่าข้อเสียนะครับของการ วางเต็นท์ต่ำกว่า หัวเก๋งนะครับนั่นก็คือด้านนี้นะ มันก็จะ เปิดหน้าต่างไม่ได้นะครับ ก็เสียพื้นที่หน้าต่างไปหนึ่งบานนะครับอันนี้ก็ต้องแลกกันนะ
เป็นไงอร่อยไหมคะ
ยอด
อากาศเป็นไง
กำลังดีนะ ทางกลับครับก็ วันนี้ทางที่เราเข้ามานะครับ ผมก็วน ทาง ซ้ายนะ จากหมู่บ้านอะไรนะ หมู่บ้านตากอะ
บ้านตาด
บ้านตาก ตาดหรือตาก
บ้านตาดดอเด็ก
ที่บ้านตาดนะครับ ก็คือ ตอนที่เราเจอสามแยกอะเราวนซ้าย แต่ว่าขากลับเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูทางที่เรา วนขวานะครับ ก็คือเราจะกลับทางขวานั่นเอง คือถ้าเกิดว่าจะมาที่เนี่ยมันเป็นเหมือนวงกลมครับ ผมไม่รู้ว่าทางไหนมันจะใกล้กว่ากันนะ แต่เมื่อวานเรามาก็แป๊บเดียวเนาะ
ใช่
แป๊บเดียวนะ ไปเดินทางออกกันครับ สำหรับเส้นทางที่ผมใช้เดินทางกลับนะครับ ผมก็ตัดสินใจจะเดินทางไปอีกทางหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะมาที่ผาหำหดภูหยวกเนี่ยลักษณะเส้นทางจากบ้านตาดภูทองเนี่ยมันจะเป็นวงกลมนะครับ ตอนที่เรามาเนี่ย เราเลี้ยวซ้ายมานะครับ แต่ว่าตอนกลับเนี่ยก็ผมก็จะกลับ มาจากทางขวานะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากขับชมเส้นทางธรรมชาติเนี่ยก็แนะนำให้วนนะครับ เพราะว่าเราจะได้ครบลูปนะ แล้วก็เส้นทางเนี่ยก็มันบางช่วงมันก็จะผ่านป่าผ่านอะไรเนี่ย ผมว่าเส้นทางสวยดีนะครับ มันจะเป็นลักษณะลงเขาได้เห็นวิวอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำเวลาเนี่ยแนะนำให้กลับทางเก่านะครับ เพราะว่าทางเนี่ยจะสั้นกว่ามากนะครับ ใช้เวลาประมาณแค่ 30 นาทีเท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าเราวนไปอีกทางนึงเนี่ย มันจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ต่างกันเยอะอยู่นะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมง ในส่วนของเส้นทางที่เดินทางกลับวันนี้นะครับ ที่จริงแล้วเนี่ยผมหลงหลายรอบนะครับ ทางมันจะงง เพราะว่ามันจะผ่านสวนยางหรือว่าไร่มันนะครับ ก็แนะนำนะ ถ้าเกิดว่าเรากางเต็นท์เสร็จแล้วเก็บของเสร็จแล้วเนี่ยแนะนำให้กด GPS เพื่อนำทางกลับนะครับ บริเวณที่เราแคมป์กางเต็นท์เนี่ยมันยังมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ว่าพอขับเข้าไปแล้วเนี่ยก็ไม่มีสัญญาณแล้วนะครับ ตรงนี้ก็อยากจะให้ระวังไว้นะครับ ถึงแยกตรงเมื่อกี้มันดูงงๆนะ มันเหมือนเป็นสี่แยกเนาะ
ใช่
มีทางไปซ้ายขวา แล้วเราก็เลือก ตรง ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวเราจะเจอเซเว่นใช่ไหม
ใช่
ถึงทางแยกครับ งงอีกแล้วครับ <laughs> ไม่รู้จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แต่เราเลือกเลี้ยวซ้ายมานะ เดี๋ยวไว้ถ้าเจอชาวบ้านเดี๋ยวค่อยถามเขาอีกทีนึง ใช่แหละทางนี้
อืม แล้วเดี๋ยวเจอทางแยกเราก็เลี้ยวขวา
นี่ไง นี่ทางนี้ทางออกใช่ไหม ที่ไปบ้านตาดอ่ะ ทางนี้ได้ใช่ไหม ทางไหนใกล้กว่าพี่ เอาเหรอ แต่ทางนี้ก็วนไปได้ ไกลกว่าแต่วนไปได้ ครับ ขอบคุณครับ ไปตามทางเลยนะพี่นะ ไปตามทางเลยนะ เดี๋ยวขวา ครับผมขอบคุณครับ สำหรับผาหำหดนะครับผมก็ขอจบไว้ตรงนี้ละกันนะเพราะคิดว่าคลิปเนี่ยยาวเกินไปแล้วนะครับก็อยากให้เพื่อนๆนะครับที่สรรหาเส้นทางออฟโรดเนี่ยมีตัวเลือกใหม่ๆนะครับอย่างที่ผาหำหดเนี่ยก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะชอบนะครับถึงแม้ว่าช่วงที่เรามาเนี่ยมันจะอากาศจะแห้งแล้วหนาวแล้วนะครับทางอาจจะไม่ได้โหดมากแต่ถ้าเกิดว่าเป็นฤดูฝนเนี่ยผมว่าเส้นทางก็ท้าทายพอสมควรนะครับไว้เดี๋ยวจะกลับมาเยือนใหม่ช่วงที่ เป็นฤดูฝนนะครับวันนี้ก็ลาไปแล้วนะครับยังไงก็ฝากฝาปิดกระบะท้ายของ Mountain Top ไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ